ถ้าแม่นยำเกมทุกอย่างจะกลับตรบัดนะครับแต่ถ้าไม่แม่นยำมันก็จะม่เหมือนกับคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะที่โดนในปี52และปี53นะครับสิงเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองฮะบางคนถามว่าผมทำแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเพื่อประโยชน์ของชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนหลักคิดคือ ทำความดีเพื่อความดีนั่นเองสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทือศักดิก์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นการที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางมาครั้งนี้ก็ปรากฏมีการส่งเจ้าที่สูงรุ่นหน้าล่วงหน้าเขาเรียกว่าสอรอพอหรือศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติเข้ามาทําการอารักขาแต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงสามนิ้วบุกไปหานายกรัฐมนตรีและชูสามนิ้วถามว่าจะยุบสภาเมื่อไรนะเรื่องของประเด็จการนาะยกก็บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วจะบอกเองขณะเดียวกันในขณะที่ไปที่มาหลาลัยแม่โจ้ก็มีการไปชูป้ายโนะจมตีพลเอกประยุทธ์ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันเดี๋ยวออกกันไปกอนวันไหนคะออกวันไหนคะเดี๋ยวก็รอที่เขาเรียกว่ารอรอออกวันไหนดีคะท่านนิยมรอรอประกาศร่ากีตาก่อนลงเลยเนน่ยก็ยังหมดที่ติดต่อกันก็งานมันยังมีอยู่แล้วก็ลงไว้สิยังลงที่สามวันเลยเห็นบอกคนบทีว่ามีเดินน้องเธอเดินเทเดินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ต้องมีบ้างของคนแก่นะมั้งคนยิ่งมันเดินเร็วใจมันก็ แว่าองเป็นรัฐบ,ลบา,าลรักษาการนายก็ยจะลงพื้นที่ต่อเนื่องใช่ไมต้องลงดิก็งล,งงลงปกติอ่ะแต่ที่ช่วงนี้ที่จะเป็นต้องลงเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างที่กำลังจะมีการเราลือกตั้งเนี่ยผมก็จะกลมาดูว่าไม่ให้เขาให้ทุกต่วง,ง,งานเขาไปเขาเรียกอะไรไม่เกี่ยวว่าไม่เช้าออก็มนี ยูนี <cado> <S <S ่ไหลแล้วผมไม่ยูเลยยีสีนะผมยีสีกว่าเยสีเยสีก็มีค่ะนะเยสีสีไม่ได้ยังไม่แก่เลยค่ะยังเต่งเลยค่ะน่านพอแล้วพอแล้วยังเต่งยังเล่งยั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 อยัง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 ยนงยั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 นยังย่งยังยังยยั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 ง แต่ถ้าตามถ้าถามเมื่อกี้ถามกลับมาว่าความเป็นุภาพบุรุเนี่ยโรงเรียนในร้อยสอนทุกคนให้เป็นผ้าบุรุเนะกลับไปดูหนังเนี่ยวิเซอร์อ่เดิจิัแมอันนั้นดูกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนในมหาลัยนักเรียในร้อยคะเขาจะสั่งให้ดูว่าการเป็นนักเรียนในร้อยเนี่ยเป็นในยหาเนี้องเป็นจิัแมเพราะทุกคนเป็นจิหรือว่าวนนี่ออกมาเราสามารถ วินัยการเป็นีนดิแมนได้ก็ย่าได้เป็ตรนก่อนนะครับูงสิ่ง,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 งท,ที่เราเห็นนะทั้งฝั่งของรัฐบาลทั้งฝั่งของของเพื่อไทยสังเกตไหมฮะเวลาเพื่อไทยลงหาเสียงเนี่ยจะไม่มีการสกัดกั้นต่อต้านแต่อย่างใดสังเกตไหมถ้าเปรียบเทียบเหตุการณ์ตอนนี้ที่พลเอกประยุทธ์ถูกต่อต้านขับไล่นะโวยวาย ไปก่อความวุ่นวายดีสเครดิตโดยพยายามทําให้นักข่าวเห็นเป็นสําคัญเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี2552ก่อนเกิดเหตุการณ์เมษาจรจนลและเกิดเหตุการณ์ในปี2553ในขณะที่คุฎอภิสิทธิ์เวชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีถึงขั้นมีการลุมทำร้ายเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคณะ นายยคมตรีและไล่ทำลายผลเอกประวิทย์วงสุวรรณที่กระสูมมาไทยใครจำได้มั้งนะครับและเหมือนกันเลยขณะที่เสื้อแดงลงไปเนี่ยจะไม่มีใครขัดขวางแต่เมื่อไรก็ตามฝ่ายตรงข้ามลงไปก็จะใช้กำลังใช้คนไปทำการก่อกวนต่อต้านเล่นงาน Discredit ให้เป็นข่าวนะครับเพื่อที่จะดึงคะแนนนิยม ลงมาเรื่อยเลื่อยเื่อยเื่อยเอยบางเอินฟลุกนะฮะผมเรียนไปล่วงหน้าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้แล้วนะครับและยืนยันย้ำว่าใช้หลักนักเลงนำการอาหารนะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือยังใช้หลักนักเลงทำการอาหารก่อนที่จะลงพื้นที่อย่างไม่สมบูรณ์ยังใช้สรพคือศูนย์รักษาความปลอดภยัยแห่งชาติเป็นสำคัญร่วมกับตำรวจท้องที่ในการแก้ปัญหา ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่หลังจากที่ออมีการยุบสภามีคนตัง้งคำถาม,ถามานะเหมือนกันนะแรตอนอ์ก็ตัง้งคำถามว่ายุบสภานาะยกจะอ้างเหตุผลอะไรในการยุบสภาไม่มีเหตุผลอะไรจะยุบสภาผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าจะอ้างเหตุผลอะไรคือในทับนูนเนี่ยไม่ระบุนะจะอ้างเหตุผลกอไก่หอนงหูกคอรัคังงอง,งูหอหนังหิกอะไรนะแต่เนี่ยได้หมดเพียงแต่รัฐมนูลเขียนว่า เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตในการยุบสภาเท่านั้นไม่ได้บอกว่าคุณต้องอ้างอย่างนั้นนะคุณต้องอ้างอย่างนี้นะคุณต้องอ้างอย่างนะี้แล้วถึงจะยุบสภาได้ไม่มีนะเรียนให้ทราบทําไมรู้ได้ไงอ๋อบังเอิญรัฐบุญฉบับแก้ไขไม่ใช่ฉบับแก้ไขฉบับแก้ไขหลังจากที่มีการลงมติมาแล้วร้อยยี่สิบแปดมาตราผมบังเอิญได้มีส่วนเกี่ยวข้องและเขียนด้วยก็เลยรู้ว่า ไม่ต้องไปอ้างเหตุผลเรงนั้น,น,ะนะว่าไม่ได้เลย <S <S 1> <S 1> นะครับนับน่นคือสิ่งและปัจจัยสําคัญที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจนจัดคนมาไวอยวายจัดคนมาก่อความวุ่นวายสังเกตให้ดีนะ,ะเสื้อแดงไม่โดนพุนเอกประยุทธ์โดนเต็มเต็มเนมเนมเมมเมมเน้นเน้นนะฮะเต็มคาราเบลอะไรก็แล้วแต่นะฮะไล่ดีสคริปไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรยเรยเ มีเป้าหมายสําคัญให้ฝ่ายตัวเองยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเรื่อยๆนี่มเคือกลยุทธ์ทางการเมืองเอาละมันคือกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วจะแก้ยังไงล่ะนะ,ะผมอธิบายสิ่งเหล่านี้เคยเกิดมาขึ้นมาก่อนนะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในปี2 5 2หม่ปี2 5 2ะฮะในช่วงเมษาจราจนและปี2,553นะครับเผากรุงเทพมหานครตอนนั้นผู้บัญชาการทหารบกก็พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา ผลงรนลองคงจำได้ยุทธการอะเรสวนในปี52เข้าสู่ยุทธการอานล่งคำในปี52ปี53ยุทธการาซึนามิยุทธการกดหัวปา่าแล้วก็สยุทธการนี้ก็สามารถที่จะเกิดการเปลีป่ยนแปลงได้นะครับยุทธการเหล่านี้ เป็นการยกระดับใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ดของฝ่ายตรงข้ามใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ดในการต่อสู้ในการใช้ความรุนแรงนะครับแล้วก็เข้าสู่สงครามกลางเมืองและการก่อการได้สังเกตไหมฮะถ้าเราจับหลักได้นั่นหมายความว่าเคสกรณีที่เกิดขึ้นกับพลเอกประยุทธ์รอบนี้ใช้หลักกลยุทธ์เดียวกันเหมือนกันคนสั่งกันคนเดียวกันบัญชาการเหตุการณ์จากต่างประเทศเหมือนเดิมเป๊ะทุกประการ นะครับและเขาทำควบคู่อะไรดิสครดิตโดยใช่คนไปยกนิ้ว3นิ้วบางคนเข้าใจว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกเสื้อสม้มไม่ใช่พวกเสื้อแดงสั่งการมาจากดูไบเนี่ยพราใช้ฐานกลยุทธ์แบบเดิมวิธีเดิมคนกลุ่มเดิมที่เคยไปช่วยกับฝั่งเสือสเส้อสม้มพระเสื้อส้มเสื้อแดงมันสีเดียวกันพวกเดียวกันที่ผมเคยเรียนมาโดยตลอดสังเกตดิไอ้พวกเนี้ยเคยร่วมเสื้อแดงมาก่อนทุกคนเนะี่ยที่ลายบุรีก็เหมือนกัน นะเป็นคนกลุ่มเดิมฐานคะแนนของผู้สมัครเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้และพอปรากฏว่าพอมีการไปร้องเรียนไปร้องกองผงกองปราบเจ้าผิดเจ้าที่ไปๆมาคนที่พาไปคนที่ประสานงานคนที่ติดต่อกับกลายเป็นคนของนักการเมืองและพรรคการเมืองเขาทาควบคู่กันนะเขาทาควบคู่ควบคู่กันคืออะไรอ๋อเขาเลนเกมชีวิตผมบอกเลยอย่าเอาชีวิตมาเล่น ตั้งแต่เรื่องทุนสีเทาแล้วเนี่ยเขาลากชีวิตไปเล่นละเล่นงานสองคนฮะบคนเอกประยุทธ์และเล่นงานภูมิใจไทยซึ่งเป็นอะไรค andidate นายกตรีเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเอาละนี่คือหลักของเขาทีนี้เกมพนเอกประยุทธ์ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองควรจะทําอย่างไรตอนนี้เรายืนอยู่บนหลักนักเลงนําการทหารบางคนบอกว่าอ้ย ไปใช้อยู่ทำไมทำไมเอาเอานักเลงมานําทหารได้ไงมันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เหมือนขุนน้หนางนอนเหมือนยุทธการไวรัสพิณาศประชาชนพ,นพ้นภัยทําให้คนไทยผ่านโควิด -19 มาได้ยุทธการนักเลงนําการทหารไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทําให้ฝั่งตรงข้ามก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือหลักกลยุทธ์อะไรวะนักเลงนําการทาหาร แล้วมันจะมีส่วนสําคัญอะไรยังไงนี่คือความลึกซึ้งของมันเอาล่ะกระบวนการตอนนี้ปูฐานพีระมิดแล้วนะภปูฐานพีระมิดประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตนําบลกำนันผู้ใหญ่บ้านมาละสนับสนุนไปเรียบร้อยเหลือองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลซึ่งแน่นอนฮะต้องเป็นภารกิจของชาติตาปูนที่พลเอกประยุทธ์จะต้องมอบภารกิจไปให้ดาเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ เรื่องความพอดนะีสมประโยชน์เหมือนกับเทศบาลขออภฮะเหมือนกับองค์การบริหารส่วนตำบลเหมือนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลอันนี้ทำมาถูกแล้วเป็นฐานปิรามิดเพราะเป็นจุดอ่อนของการรัฐประหารในปี2549และมีการเลือกตั้งในปี2550 ตอนนั้นมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัตรนะีมีพลเอกสุทธิบุญยุรกดินเป็นหัวหน้าคณนะรัฐประหารนี่คือความผิดพลาดที่ผ่านมาพอมันเป็นความผิดพลาดที่ผ่านมาสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าใช้หลักนักเลงนำการทหารเอาคนเหล่านี้เข้ามาแล้วนะให้สมประโยชน์แล้วแต่ต้องอย่าลืมการละลายพฤติกรรม หลายพฤติกรรมด้วยการจัดดนตรีกวีิลศปะและกีฬา,าแม่บ้านอสอมอจัดก,กิจกรรมขึ้นมาและมารวมในกรุงเทพนะครณสามวัน7วันสุดท้ายก่อนการเลือกตัง้งและมีนายกัมมนตรีไปเปิดพิธีให้มันยิ่งใหญ่นะครับในล็อตสุดท้ายตอนนั้นจะเป็นตัวสําคัญเกมสําคัญจุดเปลี่ยนสําคัญหวานพืชไปแล้วก็หวังผล นะสนับสนุนการเดินทางเข้าไปจากกิจกรรมเข้ามาสแสดงพลังรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศมมตสุดท้ายบางคนถามว่าใช้งบปรมาณอะไรก,ก็ประมาณของกระทรวงมหาดไทยไงนะเป็นผู้ดำเน,นินการแล้วจะเอาทุนมาจากไหนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยหวย2ตัวสมตัวเนี่ยหวยออนไลน์เนี่ย ทำไปแล้วถูกต้องแล้วนอ,อย่างที่ผมเรียนเนี่ยเพื่อนํารายได้เข้าประเทศไอ้หวยใต้ดินเนี่ยต้องเดือดร้อนนะฮะคราวนี้ก็นํารายได้เข้าประเทศอย่างเต็มรูปแบบผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตัง,งนี่ผมเคยแนะนํามาเรียนไปตอนนี้ก็ใช้ได้ดีประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเราเอาคำมาโดยตลอดไงเราต้องอินคำตอนนี้เรามีอินคำจากหวยแล้ว สิ่งที่จะเป็นอินคัมและเป็นระยะสั้นระยะยาวในอนาคตและกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างสมบูรณ์และมีรายได้เข้าประเทศหลายแสนล้านเนี่ยนั่นคือคาสิโนแบ่งภูมิภาคตั้งเหนือใต้ออกตกกลางกรุงเทพมหานครจะตั้งสองที่หนึ่งที่ก็แล้วต่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศนะคาสิโนกับหวย เอาสิ่งผิดกฎหมายมาถูกกฎหมายซะหวยไม่ได้หมายว่าบอนเล็กๆนะไม่ใช่นะฮะไอไปคาสิโนโไม่ใช่หมายว่าบอนเล็กๆนะหมายาว่าคาสิโนอะคาสิโนไม่ใช่บ่อนเล็กๆนะไม่ใช่นะฮะทำให้มันเป็นโซนนิ่งเชียงใหม่ภูเก็ตหัดใหญ่กรุงเทพมหานครเป็นต้นนะอย่างภูมิภาคไปขอนงขอนเกลนะนี่ให้มันเกิดความจเจริญเกิดขึ้นการสร้างงานเกิดขึ้นนะฮะ รอบๆประเทศไทยพม่าลาวเขมระคาสิโนเต็มไปหมดเลยคราวนี้ย้ายมาอยู่ประเทศไทยแต่ก็มีหลักเกณฑ์เหมือนในสิงคโปร์เหมือนในมาเลเซียเหมือนในสหรัฐอเมริกาเหมือนในหลายๆประเทศอะที่เขามีหลักเกณฑ์ก็ทําแบบนั้นสร้างรายได้ให้กับประเทศถามว่าเอาเงินมาทําอะไรเอาเงินมาจากไหน,นเงินมาจา่ายเงินเดือนกำนัลพี่เจ้าบ้านนี่ไงมาสนับสนุนนักเรียนให้เรียนฟรีนี่ไงนะจะเรียนปอตีพอโทพอเอกว่าไปนี่ไง เห็นไหมฮะสามารถเอามาใช้ได้และที่สําคัญก็คือเอาไปจ่ายหนี้โควิด1 9ทีที่ไปกู้ยืมมาแล้วก็มาเยียวยาประชาชนและที่สําคัญก่อนการเลือกตั้งก่อนที่จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็มีการเสนอนะบอกว่าจะยุบวันที่20ใช่ไหมโน่นนี้นะั่นแต่ผมก็ยังคงเสนอวันที่2 2นะจะยุบ20ก็แล้วแต่นะแต่ผมเสนอ22นะครับแต่ก่อนจะยุบเนี่ย สิ่งที่ต้องทําในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับคือต้องทําพระราชกําหนดล้างมนทินบางคนถามไม่ล้างทำไมต้องทําด้วยที่ผ่านมาก็นยนทธศตร์กรรเรื่องของอาวุธปืนนะคใครที่มีปืนเนถื่อนนะตอนนี้ก็มาขึ้นทะเบียนได้นะครับทำพรบล้างมนทินซะนะเพื่อให้นักเลงสาม,มารถที่จะเดินเกมไปต่อได้ และจะเป็นกําลังสําคัญในอนาคตนะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของไทยนะครับถ้าแม่นยําในยุทธศาสตร์นะครับนยายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนเดิมนะครับแต่ถ้าไม่แม่นยําในยุทธศาสตร์เราก็จะเปลี่ยนแปลงนยายกรัฐมนตรีคนใหม่ตามดวงเมืองต้องพูดกันตรงๆเลยไม่อ้อมค้อมเศรษฐกิจประเทศไทยจะตกตำ่ำตามดวงเมือง สองจะเกิดความวุ่นวายสามจะเปลี่ยนนายกรมตรีเหมือนกับอะไรเหมือนกับสหรัฐอเมริกาเหมือนกับรัสเซียเหมือนกับฝรั่งเศสเหมือนกับอังกฤษเพราะดวงไทยผูกกับดวงโลก,กนะครับแต่วันนี้การวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของไทยที่กลับตลัปัด โดยวางหลักยุทธการไวรัสพินาศประชาชนบนไัยเตรียมการไว้อย่างน้อย3ปีต้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศหวางระยะสั้นกลางยาวแล้วประเทศไทยจะเฟื่องฟูในขณะที่ประเทศอื่นจะตกตำ่ำเพราะรู้อยู่แล้วว่าช่วงเนี้มันจะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้พอตกตำ่ำปุ๊บมันแก้ปัญหาไม่ได้มันก็ต้องทำทำ ก่อสงกรามขึ้นอีกก่อความวุ่นวายขึ้นมาอีกจึงไม่ต้องแปลกใจธนาคารกำลังล้มแต่ประเทศไทยกลับเฟื่องฟูเพราะเราทําภาพลักษณ์ไวด้ดีหรือรีแบนดิ้งไว้ดีประเทศไทยคนจึงแห่เข้ามาอย่างประเทศไทยนะครับนั่นหมายความว่าหมอดูหมอเดาสรารพัดเนี่ยนะครับออกมาวีเคราะห์ทานายทายทักตามสิติแต่ประเทศไทยกลับอยู่ตรงข้าม นะตอนนี้หมอดูว่าเปลี่ยนนายกกมตรีแน่นอนนายกกมตรีจะเป็นคนขาวนายกกมตรีจะเป็นผู้หญิงบ้างจะเป็นนู้นนี่นั่นเยอะแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงหัวลาศาสตร์เป็นหนึ่งในศาสตร์เท่านั้นถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์มุ่งมุ่งมุ่งแม่นยำอยู่ในซองนะครับเหมือนพลเอกกระเสมณภาสวสรค์นะครับซึ่งท่านเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนในร้อยนะท่านเป็นอาจารย์ของพลเอกประยุทธ์ นะแล้วก็สองปีมาแล้วที่พลเอกประยุทธ์ก็จะไปก,ก้มกราบท่านนะนะสแสดงความกตัญญูกะตะเวทีเนื่องจากเป็นอาจารย์และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงปัจจุบันใครพูดก,กับผมนะหลายครั้งบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันทำและมันอยู่ในช่องของมันท่านก็บอกว่ามันก็เข้าซองพอดีนะครับถ้าเราแม่นยำในยุทธศาสตร์ ซึ่งตอนหลังพลเอกเกษมนาสวัสดิ์ท่านก็ไปเป็นทศอ,อของพลเอกเปรมตั้งแต่เริ่มเป็นทหารจนกระทั่งพลเอกเปรมเสียชีวิตเนี่ยเป็นคนที่สนิทพลเอกเปรมมากที่สุดเนี่ยนะฮะไม่ใช่นายทหารประจำะตําแหน่งนะนี่ก็เป็นทศอทหารคนสนิทเลยล่ะนะ,ะไม่ใช่ประธานสํานักงานองคมนตรีไม่ใช่นะฮะไม่ใช่หัวหน้าสํานักงานอันนี้เป็นทหารคนสนิทของพลเอกเปรมนะฮะถ้าแม่นยํา เกมทุกอย่างจะกลับตรรปัดนะครับแต่ถ้าไม่แม่นยำมันก็จะเปเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่โดนในปี52และปี53นะครับสิงเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองฮะบางคนถามว่าผมทำแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเพื่อประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนหลักคิดคือทำความดี เพื่อความดีนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถาดีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทศักจิบกิจวัฒนาสวัสดีครับสำนักข่าววิหกนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงอาฟเตนูนช็อกที่ดูโอกูซินาเมืองทองธานีและทางซุม ในวันอาทิตย์ที่26เดือนมีนาคม2566ตั้งแต่เวลา13นริกาถึง16นริกามีพลเอกกิตติรัตนฉายาอาดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดพิเศษวันนี้มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีมาเป็นวิทยากรรับเชิญ มีดเรเทอร์ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมาไขาปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจกและสังคมมีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐอดีตผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนธิการประจำรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจองโต๊ะได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนเพื่อร่วมสัมมนาและสนับสนุนสถานีที่นั่งละ1,500บาทรับเพียง50ท่านเท่านั้นรู้ลึกรู้จริงเศรษฐกิจสัสงคมการเมืองอย่าืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ you yeah.